สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการให้คุณพ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถกดช่วยดึงลูกค้าให้ CF ได้ในตอนที่ไลฟ์สดขายของจบแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หลังจากล็อกอินเข้ามาที่หน้าระบบแล้ว ให้คลิกไปที่ FB Live นะคะ จากนั้นเลือกข้างล่างสุดเลยรายการ FB Live ค่ะ แล้วทำการเลือกรอบไลฟ์ที่เราต้องการจะกดช่วยดึงลูกค้าท่านนั้นนะคะ ของแอดมินจะเป็นรอบไลฟ์ล่าสุดนะคะ แล้วคลิกไปที่ View Live ค่ะ เปิดมาเจอหน้านี้นะคะ หน้าตาจะเหมือนหน้า Facebook Live เลย แต่ว่าหน้า View Live เนี่ยจะไม่ได้เรียลไทม์เหมือนหน้า Facebook Live นะคะ ทีนี้ก่อนทำการช่วย CF สินค้าให้ลูกค้านะคะ ให้เรามาเช็คก่อนว่ารหัสสินค้าชิ้นนั้นนะคะ ถูกเปิดมาหน้านี้หรือยังนะคะ แล้วก็รหัสสินค้าชิ้นนั้นกด Start หรือยังนะคะ ของแอดมินกด Start ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเลื่อนมาข้างล่างนะคะ จะเจอช่องนี้ให้พิมพ์ชื่อรหัสสินค้าที่ลูกค้าท่านนั้นต้องการ F เลยค่ะ โอเค พอพิมพ์แล้วเนี่ย รหัสในหมวด A เนี่ยก็จะขึ้นมาเลย เราสามารถกดเลือกได้นะคะ ของแอดมินจะเป็น A ชมพู L ค่ะ จากนั้นนะคะใส่จำนวนสินค้าที่ลูกค้าท่านนั้นต้องการเลย จากนั้นถ้าเกิดว่าในหน้าไลฟ์นั้นนะคะ ลูกค้าพิมพ์ F มาเยอะมากเราหาไม่เจอเลยเนี่ย เรากดพิมพ์ชื่อลูกค้าท่านนั้นไปก่อนนะคะ ชื่อลูกค้าท่านนั้นก็จะรันขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะพร้อมแล้วให้กดคลิกเลือกชื่อลูกค้าท่านนั้นแค่ครั้งหนึ่งเท่านั้นนะคะ ระวังอย่ากดคลิกไป2ครั้ง จะทำให้ลูกค้าท่านนั้นได้รหัสสินค้าชิ้นนั้นเบิ้ลไปอีกนะคะ กดแค่ครั้งเดียวพอค่ะ ทีนี้ลูกค้าท่านนั้นก็จะได้รหัสสินค้า A ชมพู L ไปแล้วนะคะจำนวน 2 ชิ้นนะคะ เป็นจำนวนที่แอดมินพิมพ์เข้าไปในช่องนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงให้คุณพ่อค้าแม่ค้าลองไปทำตามกันดูเลยค่ะ